น้องบีมวันหยุดไม่มีอะไรทำเลยอ่ะ
จริงๆด้วยไม่มีอะไรทำเลยอ่ะ
เอาอย่างนี้ไหม เราไปทำไอติมกินกันไหม
อ่าเหมือนกัน
อ่า น่าเบื่ออากาศร้อนๆไปหาไอติมกินกันปะ
ไปกินไอติมกันดีกว่า
มาเดี๋ยวเรามาทำไอติมกินกันนะเออนี่เราก็จะมีไอติมถ้วยถ้วยใหญ่เลยนะรสช็อกโกแลตนะแล้วก็จะมีนี่
นี่
เออโก้แมโลพลัสรสสตรอเบอรี่กับรสองุ่นเอาไว้เป็นท็อปปิ้งนะเวลาใส่ไอติมเอาละครับลงมือกันเลย ว้าวไอติมน่ากินนะบีมนี่นะครับเรามีที่ตักไอติมด้วยนะ
ว้าว นี่แม่ทำให้เลย
มันมีรสวานิลาด้วยเหรอ
ช็อกโกแลต ไม่ใช่เป็นช็อกโกแลตนมช็อกโกแลตอะไรนี่แหละแต่รู้ว่ามันช็อกโกแลตอะ
หมอ มีสามอย่าง
บีมเอากี่ลูกดีครับ
ห้าลูก
ห้าลูกเหรอ
สามลูก
อ่ะสามลูกสามลูกลูกละรสนะลูกละรสเอาแน่นๆบีเอาแน่นๆลูกใหญ่ๆ
วันจานติมเราแบบว่าจานยักษ์ใหญ่เลย
โอ้พอยังพอยัง โว้ อ่ะบีมบีม อืมอืม แน่นเลยคันเนี้ยแน่นของแท้พอแน่นยังพอแล้วมั้งอ่ะบีมกดอืมลูกใหญ่มากครับ ว้าว อืม อุ้ยสวยงามครับสวยงาม
อืมลูกใหญ่เลยอ่ะ
อู้ว้าวเอามาครับท็อปปิ้งครับท็อปปิ้งเออโก้แมลโลพาร์ทเอารสอะไรก่อนดี อ่าครับตกแต่งเลยครับตกแต่งครับว้าว
ว้าว โอ
โอ้น่ากิน้อ่ะ
อืม
โอ้ยยัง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 อ่ะเด็กอดใจไม่ไหว
อืมช้อนสิช้อน
โอ้โหน่ากินมากครับกินเลยครับกินเลยครับ
แม่ขอ
ตากล้องหิวเลยอะน้ำลายไหลเลยอะอืม
นี่ เรามีท็อปปิ้งนี่เป็น
โหดูแม่บีดิ
เออร์โก้
โอ้หลายเม็ดเลยหลายเม็ดเลยอืม เป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับนึบหนับมานึบหนับมาบีมบีมพูดบ้างก็ได้บีมกินอย่างเดียวไม่พูดไม่จาเลยอะ
อื ม อืม อือหือแค่มีเออร์โก้เมโลพัดก็เพิ่มความสนุกในการเคี้ยวหนึบแถมรสชาติยังอร่อยอีกด้วยนะ
ว้าว
อร่อยไหมครับนี่
อร่อย
อืม
เข้ากันมากเลยอะกับไอติม
เข้ากันไหม
ว่าเป็นแบบท็อปปิ้งแล้วมันเคี้ยวหนึบหนึบ
โอ้ว้าวท็อปปิ้งเคี้ยวนึบๆด้วย
อืม
โหบีมตอนนี้ยังกินไม่หยุดเลยครับอือกินเนี่ยโหกินยังต่อเนื่องกินยังต่อเนื่องอร่อยมากมาย
อร่อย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 
นุ่ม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 งำงำไปเอามาเติมเพิ่มอีกดีกว่า
โอ้โหจะเติมเพิ่มอีกเหรอ
โอ้โห เอามาเอามาแม่ก็ชอบไปเอามาเพิ่มเร็ว
ใกล้หมดแล้วไง
พอกินเข้าไปมันจะมีกลิ่นสตรอเบอรี่ด้วยนะ
เอามาแล้ว แม่บีบอกว่าเข้ากันดีเอารออะไรครับเติมสิครับ
ได้เลยครับเติมเลยครับ
อืมหอมอร่อย
บอกว่าอร่อยครับ
นี่สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่
อ่าเพิ่มรสองุ่นด้วย
ใช่องุ่นนะครับ
อื
อืม
ม
มีกิจกรรมทำแล้วก็มีไอติมอร่อยๆกินด้วยนะคลายร้อนบีม นึบนับนุกนุกไหมนึบนับนุกนุก <laughs> ก็สำหรับเออโก้แมโลพัทนะครับสามารถหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับหรือร้านค้าใกล้บ้านเลยเออใกล้จะหมดแล้ว อ่ะเดี๋ยวตอนนี้ป้าบาทก็ให้น้องบีมกินไอติมไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ป้าบาทแม่บีน้องบีมก็ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะสวัสดีครับ
ค่ะบ๊ายบาย
บีมสวัสดีครับเพื่อนๆด้วย
แม่ แม่บีขอตัวไปกินก่อนนะ
กลัวหมดเหรอ <laughs>
<laughs>
Skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.